สวัสดีครับนี่เจอจะมาครับวันนี้เราสาระจะทดซ่อมแอร์คอนโดนะ DAKIN INVERTER R สามสิบสองนะ เก้าพัน BTU นะครับ มีปัญหา จับกระแส standby จุดศูนย์ศูนย์หกนะครับ จุดศูนย์หกเจ็ดนะครับตั้งสองแอมป์นะครับ ฟิลคอย unit นะครับ เอ รุ่นก็ เอ ที เค สี่ศูนย์เก้า ที วี สอง เอส นะครับ เก้าพัน BTU อ่ะหวานเจ้าของเปิดเครื่องหน่อยครับ ครับเปิดรีโมทแอร์หน่อยครับ on นะครับตั้งไปยี่สิบแอมป์ สำหรับการทำงาน พัดลมก็ยังทำงาน ศูนย์จุดหนึ่งสาม หนึ่งสามหนึ่งสี่นะ on นะ พัดลมหมุน เราทำงานนะ มันจะมีปัญหานะจะชิ่งกลับนะต้องใส่คิวนะตัดนะครับ ทำงานไม่ถึงนาทีตัดดับนะครับโอเค เช็คโค้ดไม่ขึ้นนะครับ โอเคน่าจะบอร์ดมีปัญหา อ่าวานปิดรีโมทปิดเบรกเกอร์แอร์หน่อยครับ ปิดไฟแอร์ ขอลื้อกัน สองตัวซ้อนกันอยู่นะ งานจริงนะคือขา น็อตนะฮะจะติด นี่นะตอนนี้ในงานนี้ออก ปัญหาคือเกียร์ปล่อยตัวนี้นะครับ ยึดแผงบอร์ดตัวนี้ มันอยู่ด้านในนะครับ อ่า ก็เลยเป็นงานยากไปนะครับจะต้อง ง้าง ง้างแผงหน่อยนะครับ อ่ะต้องถอดเกียร์ปล่อยตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะด้านบน อ่านี่มันจะยากหน่อยต้องง้าง ถอดซ็อกกงซ็อกเก็ตนะครับ ถอดออกมาได้นะขึ้นคอเลย เดี๋ยววัดกันดูเข้าไปมีสิบไมโครเนาะ แบตเตอรี่ก็อ่อนแล้วเนี่ย แบตเตอรี่ก็อ่อนนะเดี๋ยววัด วัดอันนี้นะ วัดยากนะ แปดจุดเจ็ดหก เก้าไมโครนะ แปดจุดแปดหกไมโครโอเค เสียแน่นอนนะครับ ตอนนี้ถอดมาแล้วนะครับ ซิลิโคนก็ไม่แห้งนะครับ นี่แห้ง มีแต่คาปาอย่างเดียวก็คือ ระบายความร้อนไม่ได้หรือว่าไฟตกบ่อยนะครับจะมีผล ตัวนี้นะครับตอนนี้ไฟตกบ่อยนะครับ โอเคครับนี่ก็แบบปี เสียจะดูดดูดออกมาแล้วนะครับ นี่ สิบไมโคร กล่องก็ไล่ก่อน เราต้องวัดไมโครดูก่อนครับตัวใหม่ ก่อนจะใส่ตัวใหม่วัดทุกครั้งนะครับ กันเหนียวนะครับ อืม อืม วัดเลย อืม ยี่สิบจุดสองหกนะ โอเคขอปากกีนะเราประกอบอีกที โอเคครับปากกีให้ดีนะครับ อ๋อไหนๆก็ถอดแล้วก็ใส่ซิลิโคนใหม่นะ ช่วยระบายความร้อนนะ เสริมไปนิดหน่อย โอเคขันแน่น โอเค เสร็จแล้วขอประกอบแป๊บนึง ใส่ยากมาก โอเคครับนี่ประกอบไปแล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้ของเปิดเบรกเกอร์เลยครับ วัดความร้อนนะประกอบนะ มันยากนะ ทางยี่สิบแอมป์ก็ ศูนย์จุดหนึ่งสาม รอบานสวิงมัน มันเปิดแล้วก็พับลงก่อน
เอาปิดก่อนนะ
ไม่ต้องครับเปิดได้เลยครับ
อ๋อเปิดแล้วพี่
โอเค ศูนย์จุดหก จุดศูนย์ห้านะครับ โอเค เปิดแอร์นะครับ ทำแล้วนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ โอเค ตัดไหมครับ โอเค หนึ่งแอมป์แล้วนะครับยังไม่ตัดนะครับ วัดความร้อนดูอีกทีนะครับ จะสองแอมป์แล้วนะครับ ส่วนส่วนนี้สี่เอ้ย ห้าแอมป์สี่แอมป์ อันนี้สองแอมป์นะครับไม่ตัดนะครับ ลมจะโดนนี่บางทีชิ่งกลับนะครับ กระจกนี่จะร้อนนะ สองแอมป์ โอเคใส่เตอร์วัดความร้อนตรงนี้ตอนนี้สามสิบห้าองศานะครับ กระแสแอมป์ก็ยังอยู่ที่สองแอมป์อยู่ กด powerful เลยนะครับ นักกล้ามเลย สามสิบหก ความร้อน สามสิบเก้าจุดสี่ นะครับ กระแสก็ยังอยู่ที่สองแอมป์นะครับ ตอนนี้มันไม่โดนแดดแต่ไม่ร้อนมากนะวันนี้ คอนโดนะโอเคทำงานแล้วบูตขึ้นนี่แล้ว สองจุด สองจุดห้าแปดนะครับ ความร้อนขึ้นมา สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สองจุดหกศูนย์ นะครับ อ่ะตอนนี้ขึ้นมา สี่สิบสี่ นะครับ จุดหก นะครับ ถือว่าความเย็นโอเคนะ กระแสก็ เนี่ยมันจะร้อนไง ถ้าสองตัวรวมกันก็เปิดสองตัวพร้อมกันก็สี่ สี่หกบวกสี่หกก็เป็นร้อยอ่ะ มันจะร้อนมากไง ถึงบอกต้องใส่กิวอะครับ ถ้าไม่อยากให้เสียง่ายก็ใส่กิว อ่ะตอนนี้เร่ง speed แล้วนะครับ สูงสุด อ่า ตอนที่สามไม่น่าจะเกินสี่นะ สามจุดห้าศูนย์ นะครับ เนี่ยความร้อนจะขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย สี่สิบห้าครับ ถ้าสี่สิบห้าสองเครื่องเปิดพร้อมกันก็ล่อไป เก้าสิบแล้ว ร้อยเป็นร้อยแล้วเปิดสองตัว ตรงเนี้ย ความร้อนเป็นร้อยนะ นี่เปิดแค่ตัวเดียวนะครับ หลายคนถามว่า เอ๊ะทำไมมันเสียง่ายนะครับ มันไม่มีกิวระบายความร้อนออกไป นะครับ หลายๆคอนโดชอบเป็นประมาณนี้นะครับ อืม โอเค อ่ะ ปัญหาจากหน้างานจริงนะครับ แล้วก็พยายามล้างแอร์ทุกๆหกเดือนนะครับ ถ้าใช้ทุกวัน ถ้าใช้ไม่ทุกวันก็ปีละครั้งนะครับ อ่ะ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ